นี้จะสอนคนไข้เก่าของเราฟอกสีฟันนะคะ วงโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกี่ปีนะ ไม่ได้เจอกันกี่ปี
น่าจะแปด
8 ปี
7-8 ปี
โอเค อันนี้เดี๋ยวเวลาใส่นะ
ค่ะ
ดูเนี่ย เอาเฉพาะฟันที่ยิ้มเห็นเคี้ยวถึงเคี้ยวพอ
ค่ะ
ข้างๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ข้างบนเนี่ยข้างบนมันจะเห็นถึงข้างๆ ข้างบนก็ใส่ถึงกรามน้อยได้
ค่ะ
แต่ข้างล่างใส่ถึงเคี้ยวก็พอ เวลาบีบน้ำยาก็บีบแค่นี้ นิดเดียวพอแล้วหนูก็แต้มแบบนี้ปึ๊บ อ่ะช่วงที่ฟอกสีฟัน แนะนำให้งดของสีเข้ม เช่น ชากาแฟโกโก้โอริโอน้ำจิ้มแจ่วตำปูปลาร้าหอยดองพะโล้หมูตุ๋น งดอาทิตย์หนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันจะไม่เหลืองเท่านี้อีกแล้ว10 ปี คนนี้เขามี story ยาวนานนะคะ จัดฟันเสร็จกับหมอจิ๊กตอนปี 60ตอนจัดเสร็จสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ ไปไหนมาก็ไม่รู้อะไปตามเพื่อนไปจัดฟัน ที่ไหนมาไม่รู้ แล้วปรากฏว่ามันกลายเป็นเอียงแหละ แล้วก็ปวดหัวนอนไม่หลับ รอบนี้มาจัดเป็นรอบที่3กลับมาหมอเดิม
ใช่ค่ะ
ภายใต้คอนเซปต์จัดฟันทั้งทีจัดกับหมอจิ๊กนะคะ
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้จะทำให้กลับมาสวยยิ่งกว่าเดิม นะ อาการก่อนใส่ V-shape เป็นไงบ้าง
ก็คือ นอนไม่ค่อยหลับค่ะแล้วก็เหมือนปวดหัวข้างเดียว ตึบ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  ค่ะแล้วก็หลังใส่วีเชฟไปก็อาการปวดหัวก็ลดลง แล้วก็นอนหลับลึกกว่าเดิมค่ะ
หลับยาว ไม่สะดุ้งตื่นแหละ
ใช่
เมื่อก่อนเสียงก็แก๊กตื่น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้หลับยาว เมื่อก่อนฝันบ่อยไหม
ไม่
อ๋อ ไม่ค่อยฝันอยู่แล้วโอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ยินดีด้วยมาถูกทางแล้ว เดี๋ยวจะทำให้ตรงขึ้นกว่านี้ คือจริงๆเคสเนี่ย รูปหน้าเขาสวยอยู่แล้ว แต่มันไปเสียตรงที่ ไม่รู้ว่าคุณหมอท่านที่สองอ่ะ เขาดึงท่าไหนไม่รู้ midline บนอ่ะมันเฉ พอ midline บนเฉก็เลยพาคางเฉอันนี้เอียงไปหมดเลย ตอนนี้ก็ใส่ V-shape มาได้เดือนนึง วันนี้หมอจิ๊กแถมฟอกสีฟันให้ นะ กลับไปใส่ให้ขาวๆ เดี๋ยวรอบหน้ามาถ่ายรูปกันอีกที
ค่ะ
ก็ <coughs> เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะใส่นิดเดียว
ค่ะ
นิดเดียวก็ อันนี้ฟันบนหนูก็ใส่4 3 2เดี๋ยวก่อน4นี่3เนาะ4 3 2 1 1 2 3 4 8จุดสิ8จุด ข้างล่างใส่6จุดก็พอ ข้างล่างเคี้ยวถึงเคี้ยว6จุดนะ เสร็จแล้วก็ เทียบเฉดหน่อยสิใส่ยิงฟันสิ โอ้โห เหลืองอยู่นะ เหลืองอยู่ เหลืองอยู่ สัก A 3.5 ได้อยู่ โดยประมาณ ถ้าเกิดตั้งใจงดชากาแฟโกโก้โอริโอน้ำจิ้มแจ่วตำปูปลาร้าหอยดองพะโล้หมูตุ๋นเนี่ย ถ้างดได้นะ หรือถ้าอยากจะกินจริงๆให้ดูดลงคอไปเลย กาแฟอย่างเงี้ย มันจะไม่กลับมาเหลืองเท่านี้อีกแล้ว แล้วเดี๋ยวจัดฟันเสร็จค่อยฟอกตอนถอด bracket อีกทีนึงอันนี้ฟอกก่อนติด bracket เพราะว่าเราก็อยากให้คนไข้ฟันขาวๆก่อนที่จะติดเครื่องมือ เพราะถ้าฟันมันเหลืองอยู่ ติดเครื่องมือแล้วพอยิ้มมันก็ bracket ก็ มีด้วยแล้วก็ต้องมีอะไรนะความเหลืองของคราบเก่าๆเนี่ยก็ไม่สวย อยากให้คนไข้สวยเลย แล้วก็ฟอกไปก่อนเลยค่ะไม่ต้องรอ อ่ะมา